สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยาปรับผ้านุ่ม ใช้ในครัวเรือนเราแบบง่ายๆนะคะ มีไม่กี่อย่างนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหัวเชื้อนะคะ หัวเชื้อของการทำน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แล้วก็ น้ำหอมนะคะ กลิ่นอะไรก็ได้นะคะ วันนี้เราใช้กลิ่นเอเซนส์นะคะ แล้วก็กันเสียนะคะ กันเสียที่เราใช้นี่คือเผื่อไว้นะคะ ว่าน้ำที่เราเอามาใช้แบบกลัวไม่สะอาดพอ จริงๆก็คือเป็นน้ำกรองนะคะ เราก็เผื่อไว้ก่อนนะคะ แล้วก็สีนะคะ ก็นี่คือสีผสมอาหารนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เราจะใส่ไว้เพื่อความแตกต่าง เพราะว่าเราทำซักผ้าปรับผ้านุ่ม ล้างจาน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาจจะแยกสีกันหน่อยก็จะดีนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นหัวเชื้อที่เป็นแบบใสๆนะคะ ปกติก็จะมีแบบขุ่นๆก็มีนะคะ แต่วันนี้เราใช้แบบใสนะคะ แล้วก็วันนี้เราใช้น้ำประมาณเก้าลิตรนะคะ น้ำสะอาดนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทตัวนี้ลงไป เห็นไหมคะ นะคะ พอเทตัวนี้ลงไป เราจะไม่เทหมดนะคะ แล้วเราก็จะคนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะคน เห็นไหมคะ พอ พอเทลงไปเมื่อกี้เป็นน้ำใสๆนะคะ ตอนนี้พอเราเทลงไปนะคะ อ่า สังเกตนะคะ เขาจะจับตัวขึ้นมาเหมือนเป็นเนื้อเจลเลยนะคะ เราก็จะตีให้เขาแตกตัวนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ให้หมดนะคะ ตอนนี้เรา เรา อ่า ค่อยๆเทลงไป เราจะไม่ใส่ทีเดียวนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆตีนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตีไป สลับไปมาก็ได้นะคะ ตัวนี้ไม่ ไม่จำเป็นว่าจะต้อง เอ่อ ไปในทางเดียวกันนะคะ เราสามารถตี ตีวนแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ เพราะตอนนี้เราจะตีให้เขาแตกตัว นะคะ อ่ะ ใสๆนี่จะทำง่ายกว่าที่เป็นขุ่นนิดนึงนะคะ อ่ะ ถ้าขุ่นเนี่ยเนื้อก็จะแน่นกว่านี้นะคะ อ่ะ อันนี้เราก็จะคน เราก็จะตีให้เขาเข้ากันนะคะ ใช้ไม้พายก็ได้ค่ะ แต่ตัวนี้จะตีง่ายกว่าเนาะ ตะกร้อตัวนี้เนาะ ตีง่ายกว่า ทำไม่ยากนะคะ ไม่เกิน ห้านาที นะคะ อ่ะ อันนี้เราก็เทหัวเชื้อของเขาหมดแล้วนะคะ อ่า อันนี้คือหัวเชื้อของเขาหมดแล้ว เราก็คนนะคะ เขาจะหนืดขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้คือเนื้อเขาจะหนืดขึ้นมานะคะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ เราก็ แต่งด้วยสีผสมอาหารนะคะ สีผสมอาหารนี้เราสามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกอะไรดีนะคะ สามารถที่จะ แบบ เป็น